ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอ้โฮ ก็คนนั้นก็ยังมั่นใจนะว่าตัวเองอะยังทำในจนวินาทีสุดท้ายยังคิดว่าตัวเองทำถังซานแตกอยู่นั่นนะ
<chuckles> เออ
ไม่คิดว่าถังซานจะขึ้นมาได้อะ
ใช่
อุ๊ยแต่ว่าสู้กันดุเดือดมากเพราะว่าคนนั้นก็เก่ง
มันมาก คนนั้นก็ใช้พลังแบบ
เก่งมาก
โอ้โฮ อลังการมากเลยอะแต่ละอันน่ะ
อืม
ควบคุมค้อนได้หมดเลยอะ เชี่ยวชาญมาก
อืมเป็นแบบเหมือนมันแบบสวิงกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ แล้วลุงอะ อารองน่ะ
อืม
มองออกหมดเลย ทะลุปรุโปร่งเลยว่าถังซานบินได้ด้วย
อืมๆ เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่มา
เออ
แบบอยู่มานานแบบจนแกอายุเยอะนะแกก็อาจจะเจออะไรมาเยอะประสบการณ์อะไรอย่างงี้ก็เลยอาจจะเดาอะไรได้
อืม หรือว่าเขาไปเห็นตอนช่วยเพื่อนวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อืม
น่าจะยังไม่เห็นหรอกมั้งน่าจะเห็นถังซานครั้งแรกตอนอยู่ในห้องโถงนั่นแหละ
รู้เฉย แต่รู้เลยอะ
อืม
โหดจัด
รู้อาจจะรู้เพราะว่าเป็นคนมีประสบการณ์เยอะแหละแบบ
อืม
แล้วก็ศึกษาเยอะเหมือนแบบเหมือนฟีลอาจารย์เอ๊ยเหมือนมีฟีลผู้ใหญ่บ้านอะเอ๊ยไม่ใช่อะไรนะ <chuckles> อะไรนะ
<chuckles> ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
<chuckles> อาจารย์ใหญ่
เออ อาจารย์ใหญ่
เออเหมือนฟีลอาจารย์ใหญ่อะคืออ่านหนังสือเยอะแบบศึกษาเยอะก็เลยอาจจะรู้ว่าเฮ้ยแบบเขาเป็นแบบนี้อาจจะเพราะอะไรๆอย่างงี้ไง
อา แต่มันเป็นกระดูกแสนปีเลยนะ ไม่ค่อยมีนะกระดูกแสนปีอะ
เขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าใช้กระดูกแสนปีในการบินได้อะแต่เขาบอกว่าบินได้นี่อาจจะบินได้เฉยๆไม่ใช่เหรอเขาไม่ได้พูดว่าเพราะอะไรยังไง
อา ไม่ เขาไม่ใช้ เขาบินได้แต่เขาไม่ใช้ พูดงี้ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อืม
อืม แต่ว่า มันก็มีข้อ <tsk> เหมือนกับไม่รู้อะมันรู้สึกเหมือนกับมีอะไรตอนที่เขากระซิบบอกคนนั้นประมาณ2รอบอะพูดกัน2คนโดยที่ไม่ให้เรารู้อะ
อืม ใช่
เขาพูดอะไรกันน่ะ
หรือว่าเขาลืมพากย์วะ <chuckles>
ไม่
ไม่รู้ ไม่
คือคนเนี้ยเหมือนคนเนี้ยน่ะมา เวย์ ในแบบว่าดูเป็นคนดีดูเป็นคนที่จะช่วยสำนักนั่นแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาอาจจะยังไม่ไว้วางใจถังซาน
อืม
100% ไหมเขาก็เลยอาจจะมีการพูดอะไรกับคนนั้นไหมแบบ
อือ ๆๆ ใช่
ไม่รู้อะพูดอะไรกันเพราะว่าถ้าพูดในเรื่องที่ทั่วไปอะมันเขาน่าจะพากย์ให้เราฟังด้วยไงอันนี้เขาไม่พากย์อะเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมี
อืม อืม มีแผนอะไรอยู่หรือเปล่า
เออมีแผนอะไรไหมอะคือจะไปเป็นคนที่ไม่ดี
อืม
100% เหรอคือมีอะไรอยู่ในนั้นไหมอาจจะมี
อา
เรื่องของผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าวะ
เออ แต่ในภาพรวมก็ดูดีอยู่นะ
อืม ใช่ไงก็เขาแบบพยายามทำให้เราเห็นว่าเป็นคนที่โอเคดูมีเหตุผล
อืม ใช่
เขาแค่ตะหงิดตรงนั้นนิดหน่อยเองตรงที่เขาแบบพูดอะไรอะ
อ๋อ หรือว่าที่ ไม่อยากแบบให้เปิดตัวเพราะแบบไม่อยากให้รวบรวมกองกำลังให้มันพร้อมงี้เหรอ
หือ
หรือแบบว่าไม่อยากให้เปิดสำนักแบบให้รู้จักว่าพร้อมแล้วแบบสู้รบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเดิมแบบไม่อยากให้เตรียมพร้อมให้มันมีกองกำลังงี้เปล่า
เหรอ
หรือไง เออไม่แน่ว่ะไม่แน่
แกไม่ใช่มาเวว่าแกเป็นคนของใครนะ
เออนั่นดิไส้ศึกอะ
เขากลัวเป็นอย่างนั้นไงคือตัวละครเนี้ยเขาพยายามทำให้เรามองว่าเฮ้ยแกเป็นคนโอเคเลยเออแกดูเข้าอกเข้าใจแกดูมีเหตุผลนั่นแหละ
คนดีคนดี เออ
หรือเขาจะอาจจะเป็นคนดีแต่ว่า จะมีคนที่มาแลกเหมือนกับเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนความ ผลประโยชน์กับแกไหมอะแล้วแกก็เลยแบบว่าไปอยู่เป็นเหมือนกับ
เออ ไส้ศึก
spy อะเออก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะคือยังไม่วางใจเอาง่ายๆคือเขาน่ะรู้สึกไม่วางใจแกแบบ100%หรอกแต่เขารู้สึกว่าแกดีแหละแกแบบว่า
อืม เออ อา
มีความเป็นมีเหตุผลแล้วก็
ใช่
เออแกก็ในแล้วก็เหตุผลที่แกน่ะบอกว่าทำไมถึงยังไม่เปิดน่ะก็ค่อนข้างที่จะฟังแบบว่าโอเคอยู่ฟังขึ้นอยู่ว่าเออถ้าเราอยากจะฝึกเด็กคนเนี้ยเราก็ต้องแบบว่าต้องปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดสำนักเลยมันจะแบบว่ามันจะไม่แบบ
ฟังขึ้น อืม ใช่ อืม ใช่ๆๆอืม
อาจจะคนอื่นอาจจะเข้ามาได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเราประกาศเปิดสำนักอะทุกคนแบบอย่างสำนักวิญญาณยุทธ
คนเขาก็จะใส่ใจไง
เออวิญญาณสำนักวิญญาณยุทธก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยจับตามองอย่าเพิ่งกระตุกกระตากเลยไหมตอนนี้อะไรอย่างงี้เปล่า
อืม จับตา อืม ใช่อาจจะไม่มีอะไรหรอกบางทีแต่มันรู้สึกตะหงิดอยู่
เออ อืม ใช่ฉันว่าน่าจะมีอะไรรู้สึกแบบหยั่งใจไว้นิดหนึ่งกับคนคนนี้นะเพราะว่าคนที่แบบว่า
อืม ใช่
ร้ายเลยอย่างคนอาเจ็ดน่ะก็คือร้ายเลยไงไม่ได้ดูมี
อืมแต่อันนั้นก็ไม่มีอะไรแค่ร้ายแค่นั้นแหละจบเลย
ใช่คนแบบเนี้ยคือเหมือนไม่มีอะไรเลยคนที่ร้ายแบบเนี้ยคือแค่เป็นคนที่มุทะลุแบบว่าอยากเอาชนะอยากอะไรเฉยๆแต่คนที่ดีๆแบบคุณอาวุโสอาคนเนี้ย
อืม อืม ใช่ๆๆ อารอง
อารองเนี่ย
อืม
อันเนี้ยน่ากลัวเออเราคิดว่าไม่มีอะไรไหมอะไร
ใช่ๆแล้วมันอยู่ในช่วงเดียวกับที่แบบสำนักวิญญาณยุทธเขากำลังเตรียมบุกด้วยไง
เงี้ย ใช่ ใช่
เออหรือว่าแบบ
ใช่ ฉันก็เลยแบบ
ไม่อยากให้เตรียมพร้อมทันวะ
ยังไง
เออว่ะ
ยังไงคุณอาวุโส
เออ
<chuckles> เราก็จับตามองแกไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเขามีซีนให้เราสงสัยนิดหนึ่งอยู่ซีนที่เหมือนพูดอะไรไม่ให้เราได้ยิน
อืม ใช่ๆๆกระซิบกระซาบ
ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวไปดูต่อนะคะ
ครับผม